สวัสดีครับตอนนี้นะฮะเราก็พาเข้ามาชมในตัว Big C นะฮะเอาเท่าที่ถ่ายได้นะฮะเขาจะเกิดบางทีเขาไม่ให้ถ่ายหรืออะไรนะเอาเท่าที่ถ่ายได้ลองดูแผนกล้องไปไกลๆเลยนะฮะนี่ฮะก็มีเครื่องสังฆทานนะครับในกลุ่ม Big C นะครับแล้วก็ ซัมซุงอันนี้อยู่ Big C ที่ปอยเป็ดนะครับผม เป็นสาขาแรกของกัมพูชานะครับโอเคอันนี้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับตอนนี้เรามาดูเสื้อผ้าเด็กนะฮะเสื้อผ้าเด็กอ่อนเดี๋ยวลองดูว่าเป็นสินค้าไทยหรือเปล่านะครับ นะฮะ เด็กอ่อนจะขายดีมากนะฮะที่ Big C เนี่ยนะฮะดูราคานะครับ ราคาเป็นดอลลาร์ลองเทียบกับไทยดูนะครับเป็นไงมั่งนะฮะลองเดินดู อันนี้เป็นแผนกเด็กอ่อนส่วนใหญ่น่าจะมาจากที่ประเทศไทยนะครับ เราดูเดี๋ยวจะหาซุปเปอร์ดีกว่านะฮะหรือเครื่องใช้นะครับ ดูแถวยาวๆนะฮะอันนี้เราก็จะพาไปในเรื่องของ ข้างหน้าก็เป็นพวกผงซักฟอกซักฟอกนะฮะอ่ะ ลองเปรียบเทียบกับเมืองไทยดูนะครับว่าเป็นยังไงอ่ามาดูนี้ดีกว่า อันนี้เป็นแบรนด์ทั้งหมดนะฮะลองเดี๋ยวดูเอาเอาแบรนด์ที่ใกล้เคียงกับเมืองไทยนะฮะดูไฮยีนแล้วกันราคาไฮยีนเท่าไหร่นะอันนี้ สองจุด หกศูนย์ ดอลลาร์นะครับในเรื่องของไฮยีนลองเปรียบเทียบกับเมืองไทยน่าจะเท่ากันนะฮะสองก็ประมาณสัก หกสิบกว่าบาทเจ็ดสิบบาทอะไรเงี้ยใกล้เคียงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ นะครับเราลองตามชมมานะครับโอเค วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะฮะนี่ห้างเพิ่งเปิดนะครับคนก็เริ่มคนกัมพูชาเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วนะครับผม นะฮะ ก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นด้านซุปเปอร์ อ่ามาดูนี่ว่ะนะครับ มาดูในเรื่องของ ความสวยความงามมากนะฮะเดี๋ยวดูดูดูเรื่องเรื่องเรื่องที่เป็น อ่าเนี่ยอ่ะโอเค สบู่นะฮะลองดูสบู่ส่วนใหญ่มาจากไทยทั้งนั้นนะฮะทุกยี่ห้อเลยนะฮะมาจากไทยทั้งหมดข้ามมาฝั่งนู้นนะฮะ นี่เป็นพวกสบู่นะฮะอาจจะเป็นแบรนด์ดังๆนะฮะ แล้วก็นี่ยาสีฟันนะฮะเดี๋ยวลองไปดูเรื่องของกลุ่ม cosmetic มั่งว่าเป็นยังไง มาด้านนี้เลยครับ โอเค นะครับ ก็ อันนี้เป็นพวกโฟมพวกเฟิร์มนะฮะเดี๋ยวผมจะหาไอ้ที่มันแบบ เป็นเป็น cosmetic ดีกว่าที่ชัดๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ อ่า นี่เป็นพวกอาหารนะครับผม นะฮะนี่นมนะฮะ นี่อาหารสดอาหารแห้งนะฮะอยู่ด้านนี้นะฮะผมก็พูดไปเรื่อยนะฮะเดี๋ยวลองชมชมดูแล้วกันฮะ เดี๋ยวเราจะ ลองสัมภาษณ์พนักงาน Big C ที่เป็นคนกัมพูชาพอพูดไทยได้ว่ามีคนกัมพูชามาจับจ่ายใช้สอยที่นี้เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะฮะถ้าเผื่อเขาจะให้สัมภาษณ์เราหรือพูดไทยได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวหาคลิปสัมภาษณ์ก่อนนะฮะเดี๋ยวตัดแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตเขาก่อน